ไปนั่งอยู่กับต๊อบเล็กๆจนคิดว่าตัวเองเนี่ยอยู่ได้อยู่กับต๊อบเล็กๆอ่ะอยู่แค่ไม้ไผ่อ่ะอยู่ได้ตลอดชีวิตไม่ต้องไปไหนก็ได้มันสงบจริงๆสงบจาก กิเลสตัณหาราคะนี่แหละ ซึ่งมันเป็นเรื่องปัจจตังเป็นเรื่องอัศจรรย์เนาะ เราไม่สนใจเรื่องอื่นนะเราสนใจเรื่องตัวนี้ เราก็เลยว่า ธรรมะ พระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นยารักษาโรคของอารมณ์ของกิเลสได้เบ็ดเสร็จนะ ซึ่งเป็นเรื่องอัศจรรย์พันลึกมากสำหรับเรา ตอนนั้นโอ้อยู่เนาะอยู่คนเดียวในป่า ตอนนั้นก็ลำพึงลำพันอยู่ในจิตในใจว่า จะไปบอกใครได้เนาะ เพราะเราก็ไม่มีใครรู้จักอีกอย่างเราเป็นพระบวชใหม่เนาะ คงไม่มีใครเชื่อเราหรอกนะเราก็เลยไม่พูดเลย นะ อยู่มาประมาณเดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือน เลยตัดสินใจกราบลาครูบาอาจารย์เข้าไปอยู่ในป่า อยู่ตามถ้ำอยากอยู่คนเดียว เรียนรู้สภาวะของตัวเองที่เกิดขึ้น ให้ละเอียดละออพอเข้าพรรษาก็เลยมาเข้าพรรษาอยู่ช่องเม็กเนี่ยอยู่ห้วยหลวง ก็มาทำกระต๊อบอยู่คนเดียวไม่ใช่ให้ห้วยหลวงนี่นะห้วยหลวง ข้างล่างเมื่อก่อน ตรงที่ ด่านกักพันธุ์พืชอะไรแหละ อยู่ตรงนั้นพรรษาหนึ่ง รู้สึกว่า ได้รับความสงบ อัศจรรย์นะอัศจรรย์อานาปานสติเนาะ จนปีที่2ก็ขึ้นมาอยู่ห้วยหลวงข้างบนเนี่ย มาอยู่ห้วยหลวงนี่ก็ยิ่งอัศจรรย์พันลึกนะ ตอนนั้นมีครูบาดลครูบาพงเทพ มาอยู่ด้วยละ ลมหายใจเนี่ยโอ้โห เนาะแค่หายใจเบาๆนี่เนี่ยโอ้สะเทือนเรือนลั่นไปหมดนะ นี่อานาปานสติเนี่ยแค่ลมหายใจเนี่ยเนาะเรากลับไม่เข้าใจไม่เคยเห็นลมหายใจที่มีกำลัง ตอนฝึกใหม่ๆเนี่ยมันไม่มีกำลังแต่ถ้ามันหลอมรวมกันกับสติเนี่ย เป็นอันเดียวกันเนี่ยถ้าลมหายใจกับสติ กับศีลสมาธิปัญญามันหลอมรวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวเนี่ย เราจะเห็นความอัศจรรย์ของลมหายใจ แค่ลมหายใจเราเนี่ย หลวงตาเคยป่วยเคยมีโรคประจำตัว โรคประจำตัวหลวงตาไม่ได้น้อยหน้าใครเลย โรคไหนที่เพื่อนเป็นก็เป็นกับเขาหมดเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าพอมาฝึกลมหายใจเนี่ย อันตรธานหายไปหมดเลยโรคประจำ ไม่มีเห็นไหม เท่าปัจจุบันเนี่ย หลวงตาถึงบอกว่าอัศจรรย์ลมหายใจคลายทุกข์ เพราะฉะนั้นธรรมะของพระเจ้าอานาปานสติสมาธิเนี่ย เป็นสุดยอด เป็นสุดยอดเป็นกรรมฐานที่ทำลายล้างอาสวะกิเลสได้ดีเยี่ยมมากได้สุดยอดมากได้เบ็ดเสร็จมากเพราะฉะนั้นหลวงตาถึงแนะนำในสิ่งที่เราปฏิบัติตามพระธรรม คือตามอานาปานสติเนี่ย นอนก็ได้นั่งก็ได้ยืนก็ได้อานาปานสติสมาธิแค่มีสติอยู่ในลมหายใจ กำหนดรู้ลมหายใจเข้า หายใจออกทุกลม ทุกกำหนดลม ไม่ว่าจะเป็นลมยาวลมสั้น ตามรู้ตามดู ลมละเอียดลมไม่มีก็แค่รู้มันว่ามันไม่มีไม่ต้องไปสงสัยไม่ต้องไปกำหนดจะเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ย ตามรู้ตามดู นี่เรียกว่าอานาปานสติเนาะแค่นี้ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปคิดจะไปแก้ไขอะไร ไม่ต้องไปคิดจะไปวางนู่นวางนี่ไปละนู่นละนี่ไม่ต้อง ที่จริงเราไม่ได้ละอะไรหรอกเราแค่ทำให้มากเจริญให้มากซึ่งอานาปานสติ ศีลสมาธิปัญญาก็จะบริสุทธิ์ไปด้วยเพิ่มกำลังไปด้วย เราไม่ต้องไปใส่สีตีไข่ส่งเสริมอะไรเลยเราแค่มีสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกมันจะทำให้ เกิดไปรีเซ็ตตัวของมันเองนะ หลวงตาเคยอุปมาว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีอารมณ์สามอย่าง คือราคะ โทสะและก็โลภะ ส่วนอารมณ์ของกรรมฐานเนี่ยมีอยู่สามอย่างคือศีลสมาธิปัญญาเห็นไหม เมื่อเราเจริญตัวนี้ขึ้นมา มันจะไปทำลายล้างสามตัวเนี้ย เหมือนเรามีกินยารักษาโรคอ่ะยาสามตัวเนี่ย คือไตรสิกขาในศีลสมาธิปัญญาเนี่ย พอเจริญขึ้นมากๆมันจะไปทำลายล้างอาสวะตัวนี้เองอารมณ์ตัวนี้เอง เราไม่ต้องไปทำลายมันทำลายตัวมันเองคือทำอันเป็นตรงกันข้ามมันจะยังความบริสุทธิ์เอง ตัววิปัสสนาตัวปัญญาก็จะเกิดขึ้นเองหรือตัวรู้ จะพัฒนาขึ้นเองเป็นสัมปชัญญะเป็น ปัญญามันจะรู้แจ้งแทงตลอดของมันเอง เนาะ นี่ความคิดเนี่ยโอ้ยสบายไม่มีเลย นะ อย่าไปว่าแต่ความคิดเลย ไม่มีอะไรสักอย่างแล้วทีนี้ในโลกนี้ นะ มีแต่สติ มีแต่ปัญญา นี่เรียกว่า ทำให้สิ้น ทำลายกิเลสตัณหาสิ้นไป ด้วยอารมณ์ของศีลสมาธิปัญญาด้วยกรรมฐานอานาปานสติเห็นไหม มันก็ยังความอัศจรรย์ นะ ทำที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังไม่เคยเกิดขึ้นกับเรา เนาะนี่ตอนอยู่ในป่าเนี่ยโอ้ยยิ่งสบายไม่มีใครรู้จัก เนาะนั่งก็สบายนอนก็สบายอยู่คนเดียวเนาะในป่าเนาะ 2-3 วันค่อยบิณฑบาตฉันหนหนึ่งนะ นี่จน ได้เวลา5 ปีมั้ง ที่อยู่อย่างนั้น ปีที่6เนี่ยค่อยเริ่มมีคนเอาโทรศัพท์มาถ่าย หลวงตาก็เลยพูดแต่เรื่องสิ่งที่ตัวเองเป็นให้ฟัง สมัยนั้น คนก็จะเข้าใจว่าหลวงตาเนี่ยโอ้ยไปถ่ายตัวเองเป็นพระโซเชียลไม่ใช่เนาะ แต่หลวงตาก็มองเห็นอยู่ว่า ยุคสมัยการเวลา ในยุคนี้สมัยนี้เป็นยุคของโซเชียลเป็นยุคของคนที่เขาเรียกว่าโลกมันแคบโลกมันอยู่แค่ในโทรศัพท์แคบลงมาก เขาเรียกว่ายุค 5G เนาะหลวงตาก็เลยมองว่า ขโมยก็ขโมยกันในโทรศัพท์ ปล้นก็ปล้นกันในโทรศัพท์หลอกลวงกันในโทรศัพท์ เนาะ หาสามีภรรยาก็หาในโทรศัพท์ซื้อของก็ซื้อในโทรศัพท์มันเป็นยุคใหม่เนาะ หลวงตาก็เลยว่าถ้าเราเอาธรรมะเข้าไปไว้แทรกไปไว้ในโทรศัพท์เนี่ย คงจะ เกิดผลอยู่พอสมควร ก็เลยอนุญาตให้เขาถ่าย ให้เขาเอาไปลง YouTube อยู่อะไรกันนะ เนาะซึ่งยุคนั้นมันเป็นยุคที่เริ่มต้น ยุคเริ่มต้น เมื่อก่อนครูบาอาจารย์ถ่ายรูปท่านก็บอกว่าจะถ่ายอย่างเงี้ยอาจารย์ท่านอย่าบอกไม่ให้ถ่ายรูปเลยนะ แต่หลวงตาบอกถ่ายถ่ายถ่าย เนาะมันก็เลยสวนกับครูบาอาจารย์ไงสมัยนั้นใหม่ๆเนาะเขาจะมาถ่ายก็เฉยถ่ายไปเลย เนาะ มีแต่เอาธรรมะนี่แหละ ประกาศในโทรศัพท์ไปเลย เรียกว่าสนทนาธรรมซึ่งมันไม่เคยมีมาก่อนไงเรื่องว่าสนทนาธรรม นะส่วนมากจะมีแต่สาธยายธรรม แล้วก็เทศนาธรรมหลวงตาก็เลยว่าการสนทนาธรรมการตอบการถามกันเนี่ย มันจะยังแก้ปัญหา ในความสงสัย และอีกอย่างหนึ่งพวกเราจะไม่ได้ไกลกันออกไป พระกับฆราวาสกับญาติโยมกับญาติธรรม ก็จะมีความสามัคคีความเข้าใจใกล้ชิดกันได้นะ ตอนนี้ระหว่างพุทธบริษัทสี่นี้ แยกออกจากกันไปโอ้โหเยอะเหลือเกิน นะช่วง ห่างระหว่าง นักบวช กับฆราวาสเนาะส่วนมากนักบวชก็เลยกลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ไปเลยเป็น เรื่อง ของ อะไรก็จับต้องไม่ได้ นะแต่พอย้อนไปดูพระพุทธเจ้าสมัยพระพุทธเจ้า ถ้าพระมีน้อยมีสี่รูปพระองค์ก็ให้ไปสี่ทิศเพื่อจะไปประกาศสัจธรรม หรือไปนำเอาธรรมะไปบอก เห็นไหม แม้แต่ตัวของพระองค์เองก็เดินไปวันละหลายโยชน์ ตามป่าตามเขาตามหมู่บ้านตามเมือง เห็นไหม พระพุทธเจ้าก็เดินออกไป สั่งสอนเรียกว่าประกาศสัจธรรมแม้แต่อริยสาวกก็พยายามเดินไปไม่รู้กี่ร้อยกิโลกี่ร้อยครั้งกี่พันครั้งก็ไม่รู้ แต่ทำไมพระเจ้าพระสงฆ์สมัยนี้ นักบวชสมัยนี้กลับไม่ค่อยอยากออกไปสั่งสอน เนาะหรือจะเป็นด้วยอุปนิสัยท่านก็ไม่รู้ หรือขี้เกียจก็ไม่รู้หรือสอนเขาไม่เป็นก็ไม่รู้เราก็เริ่มงงแล้วตอนนั้น ทำไมพระสมัยนี้ไม่ค่อยไปสอนไปเทศสอนคน กลับมีแต่โยมสอนพระแล้วทีเนี้ยกลับตาลปัตรเนาะ ทำไมล่ะ สมัยก่อนพระเจ้าพระสงฆ์ อริยสาวกเดินไปไม่รู้กี่เมืองกี่หัวเมืองกี่บ้านกี่ นั่นเพื่อจะไปนำเอาธรรมะไปประกาศไปบอกเนาะซึ่งต่อมาก็มีองค์หลวงตาบ้านตาเนี่ยท่านทำแม้กระทั่ง สถานีวิทยุนะเสียงธรรมนะ ซีดีเอ้ยเนาะสมัยนั้น ท่านก็ทำนะทำหนังสือด้วยเขียนหนังสือพิมพ์หนังสือเผยแพร่ออกไป อ่ะเห็นไหม นี่ ทำสถานีวิทยุเพื่อจะเอาธรรมะไปไว้ในตรงนั้น เห็นไหมหลวงตาก็เลย เห็นประโยชน์ ก็เลยให้เขาถ่ายทำแล้วแต่เขาจะเอาไปลงเลยเนี่ยเนาะแต่นำเอา สภาวะหรือเอานำผลที่เราปฏิบัติเล่าเรื่องราวของเราจากหลักการที่ปฏิบัติมันก็เป็นเรื่องแปลกใหม่ในสมัยนั้นเนาะ ก็โดนกระแส ต่อต้านเยอะมากมากมายเนาะ จนใช้เวลาอยู่ประมาณ2 ปี 3-4 ปีเนาะ ทีนี้ก็เริ่มมีพระเจ้าพระสงฆ์ออกมาไลฟ์สดแล้ว เห็นไหมเพราะเห็นประโยชน์ไง มันเกิดประโยชน์นะ เราก็เลยอนุโมทนาแล้วมีแล้วเนาะ ทุกวันนี้หลวงตาก็เลยถอยออกมาเห็นครูบาอาจารย์เยอะแยะมากมายเนาะ หลายสำนักออกมาสนทนาธรรมกัน นี่สิเนาะธรรมะอันเลิศเนี่ยเอามาประกาศ ให้คนได้เข้าใจในธรรมเห็นไหม เพื่อเป็นการรักษาโลกจิตใจของคนชาวพุทธเราของชาวโลกเรา ทุกวันนี้ โลกมันก็พัฒนาแต่วัตถุ นะเห็นไหมอย่างประเทศนอกเมืองนอกเขาบอกประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยโอ้โห พัฒนาแต่วัตถุ ตึกรามบ้านช่องเนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่ชั้นกี่อะไรเนี่ย คนยังกับอยู่กับซอมบี้เนาะเห็นไหม ประเทศที่พัฒนาแล้วกับมีคนฆ่าตัวตายติดอันดับโลกอ่ะพัฒนาอะไรก็ไม่รู้เห็นไหม ดูดีๆนะ ประเทศที่เจริญรุ่งเรืองพัฒนาเนี่ยกลับมีประชากรฆ่าตัวตายติดอันดับโลก ต้นๆของโลก เนาะเห็นไหมแต่ประเทศที่ยากจนที่ด้อยพัฒนาเนี่ยกลับไม่อยากตายเนาะ สวนทางกันมากเพราะเราพัฒนาแต่กายพัฒนาแต่วัตถุแต่ไม่ได้พัฒนาจิตใจเลยนะ ทุกข์ที่พระพุทธเจ้าว่าคือทุกข์ของจิตใจไม่ใช่ความลำบาก ไม่ใช่ความร่ำรวยร่ำรวยก็ทุกข์ คนรวยก็ฆ่าตัวตายกินยาตายยิงตัวตายนะเพราะทุกข์เนี่ยไม่ใช่ความลำบาก มันทุกข์เพราะความคิด ทุกข์เพราะสัญญาอารมณ์ทุกข์เพราะกรรมทำซ้ำๆซากคิดซ้ำๆซากเห็นไหมทุกวันนี้คนเป็นโรคจิตเยอะเลยโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ศรีธัญญานี่ล้นเลย เพราะเป็นโรคอยู่ในโรคแห่งความคิด เห็นไหมโรคจิตเยอะแยะเลยตอนนี้ โรคซึมเศร้านี่โรคแห่งความคิดทั้งนั้นแหละ โรควิตกกังวลคิดซ้ำๆซากๆย้ำคิดย้ำทำความคิดนี่แหละ จำไว้ คิดมากๆก็สามารถโดดตึกตายได้อะคิดมากๆก็สามารถโดดน้ำตายแล้วนี่ 2-3 วันเนี่ยเห็นไหมไปโดดแม่น้ำชี เห็นไหม อิจฉาปลามั้ง ถึงไปโดดน้ำชีเนาะ นี่เพราะอะไรล่ะ เพราะทุกข์ด้วยความไม่สมหวัง ทุกข์ด้วยความคาดหวังต่างๆนานา ทุกข์เพราะอนาคตไงทุกข์เพราะความคิดมันลากไปสู่อนาคตเมื่อไม่สมหวังมันก็ทุกข์ เมื่อผิดหวังมันก็ทุกข์ เห็นไหม นี่ถึงเรียกว่าทุกข์คนเราจะคิดว่าคนจนคือคนทุกข์ไม่ใช่นะ ความจนก็ความจนความรวยก็ความรวยแต่ความทุกข์เนี่ยมันมีทั้งความจนและความรวยแหละ คนดีก็ทุกข์แบบคนดีคนชั่วก็ทุกข์แบบคนชั่ว คนจนก็ทุกข์แบบคนจนคนรวยก็ทุกข์แบบคนรวย เพราะโลกมันเต็มไปด้วยทุกข์ด้วยอนาคตทุกข์ด้วยอดีต จำไว้ ทุกข์ด้วยความรักทุกข์ด้วยความชัง ทุกข์ตัวนี้เห็นไหม ทุกข์มันอยู่ในใจมันเกิดที่ใจ มันต้องดับที่ใจ จะอยู่ในหอปราสาทราชวังมันก็ทุกข์ทุกข์ จำไว้ นี่คนเราไม่เข้าใจคิดว่าทุกข์เพราะความไม่แน่นอนทุกข์เพราะความไม่เที่ยงนี่แหละทุกข์เพราะความไม่ได้ดังใจ ทุกข์ไม่ได้ดังหวังเห็นไหม เนี่ยทุกข์ตัวนี้เพราะฉะนั้นต้องใช้ธรรมโอสถ ต้องเรียนรู้นะ ทุกข์เพราะความคิดนี่แหละไม่ได้ทุกข์เพราะอะไรหรอก นะ เมื่อไม่คิดมันก็สงบแค่นั้นแหละจำไว้นะ นี่หลวงตาก็เพิ่งมีเสียงนะ หลายวันแล้วเสียงหายไป นี่ คนก็หน้ากฐินคนก็มา ทอดกฐินแล้วก็แวะมาเยี่ยมมาเยือนพระสิ้นคิดว่างั้นอยากมาเห็นหลวงตาตัวเป็นๆว่างั้น ที่จริงเขาก็ไปทอดกฐินวัดอื่นนั่นแหละ ก็เลยผ่านมาก็เลยแวะเข้ามาคนก็เลยมาเยอะ หลวงตาก็ไม่ค่อยมีเสียงนะเนาะเพราะเป็นไข้เนาะก็หลายวันไม่ได้ลงมา เนาะเพราะเขาป้อนยากินเม็ดหนึ่งก็หลับแล้ว คือไม่ค่อยได้พักเสียงก็เลยไม่มีเนาะระบบมันรวน ร่างกายมันรวนเนาะ ใช้งานมันหนักเกินไปหรือเปล่าไม่รู้เนาะเห็นไหม เพราะฉะนั้น พวกเราเนี่ยต้องเข้าใจเรื่องทุกข์ในศาสนาทุกข์ตัวนี้ทุกข์เพราะจิตทุกข์เพราะความคิดทุกข์เพราะสัญญาอารมณ์หรือเรียกว่าทุกข์เพราะกรรมนะ เพราะฉะนั้น การมาภาวนาการมาบวชกุลบุตรกุลธิดามาบวชมาฝึกมาปฏิบัตินี้ นะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นสิ่งอื่นหรอกขึ้นอยู่ที่จิตใจเราต้องรีบขวนขวาย เนาะทำให้มากเจริญให้มากเนาะศาสนาพุทธของพวกเราไม่ได้สอนให้เชื่อ นะ นี่อย่าพยายามบิดเบือนประเด็นนะ ธรรมะเนี่ยพระพุทธเจ้าศาสนาพุทธเนี่ย นะไม่ได้สอนให้เชื่อมันจะมีกาลามาสูตรทำไม อย่าพึงเชื่อ แม้แต่คนนั้นเป็นครูของเราเห็นไหม อย่าพึงเชื่อแม้แต่มีในตำราอย่าพึงเชื่อแม้แต่เรื่องเล่าสืบๆกันมาเห็นไหม เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธไม่ได้สอนเรื่องความเชื่อ แต่ศาสนาพุทธสอนเรื่องความจริงนะ สอนเรื่องความเป็นสัจธรรม นะ ปฏิบัติได้จริงเข้าถึงได้จริงพ้นทุกข์ได้จริงนี่เรียกว่าศาสนาพุทธ แต่จะเข้าถึงตรง นี้ต้องประพฤติปฏิบัติต้องลงมือทำ เนาะทำให้ครบศีลสมาธิปัญญาทำให้ครบทานศีลภาวนาเห็นไหม เจริญกุศลให้เพิ่มขึ้นเนาะต่อสู้กับความไม่ดีเนาะนี่ นะ เอาความดีเนี่ยการเอาชนะความไม่ดีด้วยความดีไม่ใช่เอาชนะความชั่วด้วยความชั่ว จริงไหม เอาชนะความโกรธด้วยการไม่โกรธเอาชนะการโกหกด้วยความจริงนี่เอาชนะเห็นไหม ต้องเอาธรรมมันตรงกันข้ามจริงไหมเห็นเขาด่าก็ไปด่าตอบอย่างเงี้ยเรากับเขาจะต่างกันตรงไหนอ่ะ ฮะจริงไหม ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง เห็นไหมเห็นเขาชั่วก็ไปทำชั่วตอบเรากับเขาจะต่างกันตรงไหน เขาทำความชั่วกับเราก็ทำความดีกับเขาสิ ทำแข่งกัน เนาะ จริงไหม เห็นไหม สารพัดสารเพแล้วทุกวันนี้โลก สับสนวุ่นวายแล้วโลกเลยนะ จริงไหม เพราะอะไรล่ะเพราะความคิดนี่แหละคือโลก ความคิดนี่แหละ สมมติเป็นนั่นเป็นนี่คิดอยู่ทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละนะ เมื่อไหร่จะเลิกคิดสักทีว่าถ้าไม่ฝึกมัน เนาะ ถ้าจะมานั่งคิดมาฝึกเพื่อจะคิดไม่ต้องมาฝึกหรอกมันคิดเก่งอยู่แล้วเนาะ มาฝึกเพื่อจะสิ้นคิดนี่แหละมาฝึกเพื่อจะหยุดคิดนี่แหละ เนาะ หยุดคิดถึงรู้เนาะ รู้อะไรล่ะ รู้ว่ามันหยุดได้รู้ว่ามันสงบถ้ามันไม่คิด เนาะ สิ้นคิดสิ้นกูสิ้นกรรมนะเห็นไหม บอกโอ้ยคนมันต้องคิดเนี่ยหลวงตาสาธุการจริงๆคนก็ต้องคิดอะเนาะ แต่ผู้ที่ไม่คิดเนี่ยไม่ใช่คนแน่นอน เนาะพ้นออกจากความเป็นคนแล้ว จริงๆนะเพราะคิดน่ะมันเป็นเรื่องของโลกเรื่องของคนของสัตว์โลกผู้ที่ไม่คิดเนี่ยพ้นออกจากความคิดเนี่ยแหละ เป็นผู้พ้นออกจากความเป็นคนพ้นออกจากโลกนะ จำไว้นะ ลองทำดูผู้ใดอยาก พ้นออกจากความคิด พ้นออกจากวังวนของความคิดปรุงแต่งต่างๆนานาเนี่ยเนาะ สบายอยู่ที่ไหนถ้ามันไม่คิดเนาะ ถ้ามันคิดแต่ไปนั่งอยู่ไหนมันก็ทุกข์อ่ะ ฮะ จริงไหมความคิดนี่แหละ ลากจูงเราไปสู่ภพสู่ต่างเรื่องต่างๆสู่อารมณ์ต่างๆเนาะ โอ้โหเณรขึ้นมาทีเนาะมันหาวแล้วนะ สามหาวแล้วนะเณรเอ้ยไม่ใช่สองหาวนะ เนี่ยเณรน้อยเนาะ ดังนั้นเขาก็ตื่นมาเนาะ ตีหนึ่งตีสองเนี่ยอย่าไปนอนมากนะ ที่จริงหลวงตาก็ตื่นเช้าทุกวันนั่นแหละแต่ไม่ได้ลงมา บางทีก็เสียงไม่มีเจ็บคอไอ น้ำมูกเยอะเยอะไม่รู้มันมาจากไหน โรงงานผลิตน้ำมูกมั้งช่วงเนี้ย เนาะนะ ก็เลยต้อง พักซะหน่อยกลางวันก็ออกมา รับญาติโยมรับแขกอยู่เป็นจังหวะช่วงนี้ รับนิมนต์ก็ต้องอาศัยครูบาทุยเนาะ เป็นตัวแทนหลวงตาไปแทน นะ ช่วงนี้ หลวงตาเป็นโรงงานผลิตน้ำมูก ก็เลยต้อง ให้พระหนุ่มคนหนุ่มเขาเนาะเขาแข็งแรงดีครูบาปูครูบาทุย ช่วยแบ่งเบาไปครูบาฉายครูบาดลใครละพวกเราทุกๆคนละแบ่งเบา ช่วยๆกันเนาะ มันตัวหลวงตาเนี่ย ต้องขอเวลาพักสัก 3-4 วัน เนาะ เนี่ยใกล้วันกฐินเข้ามาแล้ว เนาะ กฐิน นะ วันที่3ก็จะมาสวดมนต์นะพวกเรามาร่วมกันสวดมนต์ทั้งญาติโยมทั้งพระทั้งชีนี่แหละสวดมนต์อยู่ในศาลานี่แหละก็เรียกว่า ฉลองกองกฐินเนาะตอนเย็นวันที่3วันที่4เราก็ทอดกฐิน ตามประเพณีเนาะเราก็อาจจะฉุกละหุกเราไม่เคยรับกฐินเนาะหลวงตาก็เหมือนกัน มีคนถามว่า หลวงตารับกฐินครั้งเดียว จริงหรือเปล่าใช่จริงที่สุดเนาะ หลวงตารับครั้งเดียวนี่แหละเนาะต่อไปครูบาทุยครูบาชัยจะรับก็เป็นเรื่องของเขาละ ไม่เกี่ยวกันแต่หลวงตารับครั้งเดียวเนาะ มันก็ไม่แน่นะพวกเราก็เหมือนกันทุกคนนั่งอยู่เนี่ยเพื่อไปเป็นเจ้าอาวาสที่นนที่นี่เนาะจะรับกฐินก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนแต่สำหรับหลวงตาครั้งแรกครั้งเดียวครั้งสุดท้าย เนาะ ไม่รับอีกเนาะ เราจะหลวงตาจะรับกฐินแค่วันที่4วันครั้งเดียว นะ และจะไม่รับอีกเลยเนาะ เนาะ เพราะฉะนั้นวันที่4หลวงตาก็คิดว่า จะมี เพื่อนๆทางต่างประเทศในประเทศเนาะ จะมาร่วม ทอดกฐิน วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ไม่น้อยเนาะ คิดว่าอย่างน้อยก็จะหลายร้อยคนอยู่เนาะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเอาเงินมารวมเนาะผู้ที่เป็น เมื่อวานนี้ก็มีแม่ชี ที่จองกฐินไว้นำเช็คมาถวายหลวงตา เพื่อจะมารวมเป็นกองไว้ตอนนี้ก็ได้แล้ว ประมาณ2 ล้านกว่าแล้ว เนาะ รวมๆกันเนาะ เริ่มทยอยมาเมื่อวานเนี้ยนะเพราะกองที่แม่ชีกองล้านหนึ่งเนาะก็เมื่อวานนี้ก็ นำเช็คมา เขาเรียกเช็คเงินสดเหรอ มาหลวงตาก็มอบให้เขาเอาลงบัญชีไว้แล้วเก็บไว้ เพื่อจะวันที่3ก็จะเอามา รวมกัน วันที่4ก็เอามาตั้ง ทอดกฐินแล้วก็อยากมาร่วมต่อยอดอะไรก็ได้หมดเนาะ แต่พวกที่เป็นเจ้าภาพจองไว้ก็จะ ทยอยเอามารวบรวมกันเนาะเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละเนาะ ตอนนี้ก็มีเมื่อวานเนี้ย1 ล้านแล้วเนาะ ก็ขออนุโมทนากับเพื่อนๆเนาะปีนี้เนาะ เป็นปีที่เราจะมาทอดกฐินสามัคคีร่วมกัน เนาะ เห็นพวกซ้อมสวดกฐินก็ซ้อมมา ตอนบ่ายๆอ่ะเย็นๆเนาะ ต้องซ้อมให้ดีนะ เวลาขึ้นไปสวดแล้วเห็นคนเยอะๆแล้วตกใจ ตั้งนะโมก็ไปไม่ได้นะเคยมีนะ นะนะอยู่เรื่อยกว่าจะออกโมตื่นเต้นไง เนาะต้องเทศต้องหัดสวดใส่ไมค์เนาะ มีอย่างมาปูจง ปงจูปูจง นะ เพราะใครได้พ่อหน้าพ่อตากัน หลวงตาก็ นะพยายามที่สุดที่จะลงมาสนทนาธรรมกับพวกเราเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะ เสียงเริ่มมาดีแล้วเนาะ แต่น้ำมูกยังเยอะอยู่เนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการเนาะเมื่อวานก็ บวชพระไป6 รูป เฮ้ยเมื่อวันก่อนเนาะ วันนี้เป็นวันที่31เนาะ ก็ขออนุโมทนา กับ อาจารย์มานพตาดเคงเนาะครูบามานพเนาะ ที่เอามะละกอมา2 คันรถว่างั้น แหม <laughs> เอาอย่างอื่นมาก็ไม่ได้นะมึงจะให้กินส้มตำจนแสบตัวหรือไงวะ อาจารย์มานพเนาะอำนาจหน้าตาดเข่งนะฮะ คนนี้พูดเก่ง จิกลิกจกหลอกเป็นว่าหอนรนพี่กองกอยหมอเนี่ย ไม่ออกกันติดซะแล้วเนาะ มันเว่าเป็นเด้หมอเนี่ยเนาะ ครูบาเซ็งสิก็บอกเรื่องลึกลับเป็นนะนะ เฮาเว้าบ่เป็น อะ แต่ว่าครูบามานพเนี่ยอาจารย์มานพศาสตร์เข่งเว้าเก่งกับเพิ่นนี่ เนาะไม่ออกเนี่ยห่มเพื่อพุ่นแล้วเนาะ เขามักที่เว้าเรื่องผีกองกอยเนาะ ผีกองกอยผีนั่นผีนี่เทวดาสินะลึกลับเพิ่นนี่ มีการมีปัญญาหลายอยู่เด้เนาะ มานพปัญญาหลายอยู่ เนาะ แม่ออกติดตัว เมื่อวานเนี่ยเอาบักฮุงมาให้หลวงพ่อว่าซั่น นะ บักฮุงครับอย่างแน่บุนี่ นะ บ่มีเหล้าบ่คือทางผุนทาง ตัดเข่งอยากกินแกงเหล้าอยู่เลยเนาะ จากเหล้าบ่แกงเหล้า เนาะ บ่แม่นหวายเด้เหล้าเนาะ ทั้งตาดเข่งทั้งอำนาจไหม เนาะ สิบ่มีบ่คือก่อเหล้า นะ เนาะขออนุโมทนานำเด้อแม่ออกวัดตาดเข่งเนาะ แม่ชีแม่ขาวมาหลายเมื่อวานเนี่ยเนาะ แล้วก็ หลายๆคนนำข้าวสารเนาะนำอาหารเข้ามาครัวเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วยธรรมเด้อสาธุเนาะ